สวัสดีทุกคนนะครับ พบกับผม Hossalonso ครับในช่อง YouTube นี้นะครับ มาพูดคุยเรื่องราว เกี่ยวกับข่าวสารวงการมวย ONE CHAMPIONSHIP กันบ้างครับ ในคลิปนี้ต้อนรับศึก ONE 172 นะครับ ที่จะทำการแข่งขันในวันอาทิตย์ที่ 23 มีนาคมนี้ ซึ่งคู่เอกก็คือ super fight นะครับ ระหว่างทาเครุเซกาวะครับเจอกับรถถังจิตเมืองนนท์แต่ในคลิปนี้เองผมจะนำเสนอเรื่องราวของนักชกไทย 2 คนครับ ที่มีคิวไปท้าชิงเข็มขัดแชมป์โลกเฉพาะกาลนะครับ ในคิกบ็อกซิ่งรุ่นเฟเธอร์เวทนะครับ แล้วก็คิกบ็อกซิ่งรุ่นสตรอเวท พอจะเดากันได้แล้วใช่ไหมครับว่า 2 คนนั้นคือใคร ก็คือตะวันฉาย พีเค.แสนชัยมวยไทยยิมนะครับ กับทางพี่เอครับ สามเอ ไก่ย่าง 5 ดาว ซึ่งทั้งคู่จะมีคิวในการเจอกับมาซากิโนอิรินะครับ อันนี้สำหรับทางตะวันฉายนะครับ ส่วนพี่เอเนี่ยจะเจอกับทางโจนาธานดิเบล่านะครับ นักชกชาวอิตาเลียน อ่ะ ก็ใกล้เข้ามาแล้วนะครับสำหรับศึกนี้ใครที่ ไม่ได้ไปที่ญี่ปุ่น ผมเองก็ไม่ได้ไปที่ญี่ปุ่นนะครับ ก็ดูที่ประเทศไทยเนี่ยแหละครับ ก็เสียตังค์ซื้อเอาครับ 200 บาทก็ถือว่าไม่แพงนะครับ กับคู่มวยเด็ดๆ ที่รับชมกันแบบเต็มอิ่มเลยครับ แบบจุใจเอามากๆกับการ ที่ชกในครั้งนี้นะครับ fight card ออกมา โอ้โห 200 ถือว่าคุ้มค่านะครับ ก็ สนับสนุนของแท้กันนะครับ อย่าไป ดูตามลิงก์เถื่อนอะไรเลย อ่ะ มาเริ่ม เรื่องของคลิปนี้กันดีกว่า ตะวันฉายครับ ไฟล่าสุดเอาชนะทางซูเปอร์บอลได้แบบสวยงามเลยนะครับ ป้องกันเข็มขัดแชมป์โลกมวยไทยรุ่นเฟเธอร์เวทได้สำเร็จนะครับ ซึ่งคราวนี้เนี่ยพอชกกับซูเปอร์บอลก็จะมาได้คิวเลยครับ ในคิกบ็อกซิ่งเจอกับมาซากิโนอิริ ในส่วนของตะวันฉายหรือเจ้ากันนะครับ ฟอร์ม ยอดเยี่ยมเอามากๆ นอกเหนือจากชนะซูเปอร์บอลแล้วก่อนหน้านั้นก็เอาชนะโจณัฐวุฒิมาได้ แล้วก็ชนะซูเปอร์บอลนะครับ แล้วก็ชนะโจได้อีกครับ แล้วก็มีชนะทางคิเรียนะครับ ชนะจามาลยูซูพอฟนะครับ มีชนะเพชรมรกตด้วย มีชนะนิคลัสลาเซน แล้วก็ชนะเสมาเพชร ไฟท์ที่เขาแพ้ครั้งล่าสุดก็คือแพ้ต่อสิทธิชัยศิษย์สองพี่น้องในกติกาคิกบ็อกซิ่งนะครับ เมื่อโอ้โห นานแล้วนะไอ ครั้งนี้เนี่ยตั้งแต่เมื่อไหร่ล่ะโอ้ผมก็ จำปีไม่ได้แล้วด้วยในการเจอกับสิทธิชัยอ่ะโอเคเนี่ยคือฟอร์มของทางตะวันฉายนะครับ ส่วนฟอร์มของมาซากิโนอิริเนี่ยถือว่ากับการเปิดตัวใน ONE ของเขาเนี่ยทำได้ไม่ดีนะครับ ไปเจอกับทางสิทธิชัยแล้วก็แพ้มา ไฟท์ที่ 2 ก็แพ้ทางหลิวเหมืองหยางครับนักชกจากจีนไปโดนนับก่อนในยกแรก แล้วพยายามจะเร่งแต่ก็เร่งไม่สุดเลยครับ ก็แพ้ไปแต่ไฟต์ล่าสุดก็เอาชนะทางชากีเอลเตคริตี้มาได้ ในศึก ONE 170 ก็ ไอวันเดียวกับที่ทางตะวันฉายเอาชนะทางซูเปอร์บอลเนี่ยเลยครับ ชนะน็อกยก 2 นะครับ แล้วก็สามารถกู้ศรัทธาของตัวเองได้สำเร็จและได้ก้าวกระโดดเลยครับ ขึ้นมา เจอกับตะวันฉายแล้วก็มีเข็มขัด คิกบ็อกซิ่งเฟเธอร์เวทเฉพาะกาลเป็นเดิมพัน มาดูเรื่องราวของตะวันฉายกันดีกว่าว่าเขาเป็นไง คืออย่างที่เรียนไปเขา เพิ่งชนะทางซูเปอร์บอลป้องกันเข็มขัดแชมป์โลกมวยไทย และพยายามจะล่าฝันของตัวเองครับกับการไปครองบัลลังก์2กติกา แต่ด่านแรกก็ต้องผ่าด่านไอโนอิริให้ได้ก่อนนะครับ ถ้าชนะทางโนอิริได้ก็สามารถจะไปเจอกับซูเปอร์บอลเพื่อพิสูจน์หาแชมป์ตัวจริงกับทางพี่บอลนะครับ ถามว่าตะวันฉายเนี่ยได้ให้สัมภาษณ์อะไรบ้างครับเขาบอกว่าไฟต์ล่าสุดที่ชนะพี่ซูเปอร์บอลมาได้ก็รู้สึกโล่งใจครับ เหมือนได้ปลดล็อกทุกอย่างครับ ก่อนชกตัวเขาเนี่ยมีความกดดันเอามากๆ เพราะว่าไฟต์ก่อนหน้านั้นที่เจอกับโจมีดราม่าค่อนข้างเยอะครับทำให้ขาดความมั่นใจ และรู้สึกหมดไฟไปด้วยนะครับ แต่ตอนนี้ดีกว่าเดิมแล้วครับ นอกจากนี้เนี่ยทางตะวันฉายบอกว่าหลังจากจบไฟท์ที่เจอกับซูเปอร์บอลนะครับก็พักแค่ 1 สัปดาห์ครับ แล้วก็ได้รับการติดต่อจากบอสชาตรี ให้ขึ้นชกในคิกบ็อกซิ่งเฉพาะกาลเนี่ยนะครับ ตัวเขาเองก็รู้สึกดีใจแล้วก็ตกใจด้วยครับ เพราะว่าค่อนข้างจะกระทันหันครับ แต่ตัวเขาเองก็ไม่ได้ปฏิเสธครับ เพราะความฝันของทางตะวันฉายก็คือการครองเข็มขัดแชมป์โลก 2 เส้น เมื่อโอกาสมาถึงแล้ว ตัวตะวันฉายเองก็พร้อมที่จะพิสูจน์ตัวเองในกติกานี้ครับ แล้วอีกอย่าง ตะวันฉายจะได้ขยับร่างกายต่อเนื่องด้วยเลยตัดสินใจรับรายการนี้ครับ ส่วนคู่ชกของมาซากิ ขออภัยของทางตะวันฉายก็คือมาซากิโนอิรินะครับ มีดีกรีเป็นแชมป์โลก K1 แล้วก็เป็นแชมป์ K1 กลางปีด้วยนะครับ แล้วก็เปิดตัวใน ONE ไม่ดีครับ อย่างที่เรียนไป 2 ไฟต์แพ้ แต่ไฟต์ล่าสุดชนะ ทางตะวันฉายเองก็บอกว่ามันไม่ใช่งานง่ายของตัวเขาครับกับการเจอกับทางโนอิริ มาซากิเป็นมวยที่แข็งแรงครับ และเข้าประชิดตัวได้ดีครับ จุดแข็งก็คือสามารถออกอาวุธได้หมดทุกอย่างครับ และออกได้ต่อเนื่อง มีลูกต่อยหมัดและเตะขาที่รุนแรง อย่างในไฟต์ล่าสุดเขาเตะขาได้ดีและอันตรายมาก แต่ถ้ามาวัดแข้งต่อแข้ง ตัวตะวันฉายเองก็มั่นใจว่าตัวเขาเองหนักกว่า ส่วนจุดอ่อนของโนอิริมีอยู่แล้วครับ แต่ไม่ขอพูดดีกว่า หลายคนดูถูกมาซากิครับ และคิดว่าเป็นงานง่ายของทางตะวันฉาย แต่ตะวันฉายบอกว่าไม่ง่ายเลยนะครับกับการเจอโนอิริ เพราะเขาเนี่ยเป็นถึงแชมป์ K1 มีประสบการณ์ชกคิกบ็อกซิ่งมากกว่าทางตะวันฉายอีก และตะวันฉายก็ต้องไปต่อยที่บ้านเขา ส่วนตัวโนอิริเองก็ต้องมาเกินร้อยและไม่ยอมแพ้แน่ๆครับ สำหรับไฟต์นี้ ตะวันฉายบอกว่ามีการเปลี่ยนเทคนิคการซ้อมพอสมควรครับได้เตรียมอาวุธเซอร์ไพรส์ไว้แล้วด้วยเอาไว้รอดูบนเวทีกันดีกว่าครับและผมคิดว่ามีโอกาสถึง 60% ที่จะจบแบบไม่ครบยก ส่วนรูปเกมจะออกมาแบบไหนไม่รู้ครับแต่ที่รู้คือตัวตะวันฉายบอกว่าผมแพ้ไม่ได้ครับ เพราะไฟต์นี้มีความสำคัญมากที่จะช่วยให้ผมไปถึงฝันที่ตั้งไว้ในการเป็นแชมป์โลก2กติกา ซึ่งเป็นรุ่นที่ได้รับความนิยมสูงและถือว่ายากที่สุดรุ่นหนึ่งใน ONE เพราะมีนักชกเก่งๆเยอะมากอีกอย่างนะครับเคยมีคนดูถูกผมเยอะตอนที่ผมชกคิกบ็อกซิ่งและทำผลงานไม่ดี ซึ่งผมรู้สึกไม่ค่อยชอบคำดูถูกเหล่านี้เลยครับจึงตัดสินใจว่าสักวันหนึ่งตั้งใจจะเป็นแชมป์โลกคิกบ็อกซิ่งให้ได้และถ้าผมได้แชมป์โลกเฉพาะกาลมาในครั้งนี้ผมจะไปล่าเข็มขัดคิกบ็อกซิ่งจากพี่ซุปเปอร์บอนซึ่งเป็นเป้าหมายต่อไป ตะวันฉายพูดชัดเจนนะครับชนะไฟต์นี้ ไฟต์หน้าจะไปท้าชิงเข็มขัดกับซุปเปอร์บอนครับฉะนั้นแล้วไฟต์นี้ตัวเขาแพ้ไม่ได้ครับ อ่ะมาดูพี่ 3A กันบ้างครับพี่ 3A จะมีคิวเจอกับทางโจนาธานดิเบลล่านะครับมาดูฟอร์มของ พี่ A กันก่อนพี่ A ล่าสุดชนะจางเป่ยเหมียนไม่แบบโอ้โหสวยงามเลยครับเอาชนะนักชกดาวรุ่งจากจีนไม่ได้แล้วก่อนหน้านั้นก็ชนะอัครามฮามิดีครับมีแพ้พระจันทร์ฉายนะครับมีชนะไรอันชีฮานแล้วก็แพ้พระจันทร์ฉายก็ฟอร์มช่วงหลังก็ถือว่าดีมากๆครับในวัย40เท่าไหร่41 ปีแล้วนะของพี่ A เนี่ย ส่วนโจนาธานดิเบลล่าครับ ไฟต์ล่าสุดของเขาเอาชนะรุยบูเทลโฮมาได้แล้วก็ก่อนหน้านั้นแพ้พระจันทร์ฉายชนะแดเนียลวิลเลียมส์แล้วก็ชนะจางเป่ยเหมียน มาดูการให้สัมภาษณ์ของพี่ 3A ครับพี่ 3A ว่ายังไงบ้างครับ พี่ A ก็เป็นอดีตแชมป์โลก ONE ถึง 3 เส้นนะครับแล้วก็เคยเป็นแชมป์โลกคิกบ็อกซิ่งรุ่นสตรอว์เวทและคราวนี้พี่ A เตรียมที่จะกลับมาล่าบัลลังก์คืนครับ พี่ A ตอนนี้มีความมั่นใจเต็มร้อยนะครับและพร้อมพาตัวเองเนี่ยกลับไปสู่จุดสูงสุดอีกครั้งในวัย 41 ปีครับ อ่ะมาดูคำสัมภาษณ์ของพี่เอกันบ้างครับพี่เอบอกว่าไฟต์นี้ที่ต้องเจอกับทางดิเบล่าถือว่ามีความสำคัญมากนะครับเพราะผมอยากกลับมาเป็นแชมป์โลกโอกาสดีมาถึงแล้วครับผมไม่อยากทำพลาดอีก บางคนมองว่าผมอายุเยอะแล้วคงทำสำเร็จได้ยากแต่ผมอยากพิสูจน์ให้ทุกคนได้เห็นว่าผมสามารถกลับไปยืนในจุดสูงสุดได้ ถ้าผมเอาชนะดิเบลล่าได้จะถือเป็นชัยชนะครั้งสำคัญต่อตัวเองมากเลยครับ เพราะว่าจะได้สิทธิ์ขึ้นไปชิงเข็มขัดแชมป์โลกตัวจริงกับทางพระจันทร์ฉายซึ่งเป็นเป้าหมายสำคัญที่ผมตัดสินใจกลับมาชกครับ ผมคิดถึงโอกาสกับการได้กลับมาเป็นแชมป์ ONE คิกบ็อกซิ่งรุ่นสตรอเวทอยู่ตลอดเวลาครับ ในช่วงที่ผมอำลาวงการและต้องสละแชมป์ไปนั้นเป็นเพราะสภาพร่างกายและปัญหาส่วนตัว ผมรู้สึกว่าตัวเองยังทุ่มเทได้ไม่สุดกับการชกมวยและไม่พร้อมกับการขึ้นชก แต่การกลับมาครั้งนี้ ผมตั้งใจครับทำให้สุดทางครับเพื่อชดเชยจากที่เคยมีปัญหาในช่วงเวลาที่ผ่านมา ดีเบลล่าเป็นนักสู้ที่เก่งครับในเรื่องของการใช้หมัดออกเป็นชุด เขาเป็นนักมวยคิกบ็อกซิ่งอาชีพโดยตรง แต่จากที่พี่เอเนี่ยได้ศึกษาดูเกมการชกของดีเบลล่ามาหลายไฟครับ พี่เอมองว่าดีเบลล่ายังมีจุดอ่อนที่ตัวพี่เอเองจะเล่นงานได้ครับ จะเป็นตรงจุดไหนนั้นขออุบไว้ก่อนครับ ส่วนสิ่งที่พี่เอมองว่าตัวเองเนี่ยได้เปรียบก็คืออาวุธที่หนักกว่า ถ้าวัดต้องแลกกันแบบทีต่อทีเนี่ย พี่เอมองว่าตัวเขาเองจะมีความรุนแรงมากกว่าดีเบลล่าครับ พี่เอย้ำนะครับว่าผมต้องซ้อมให้หนักขึ้นครับและขยันให้หนักขึ้นกว่าเดิม เพราะต้องเตรียมร่างกายมากกว่าตอนเป็นหนุ่มๆครับ โดยเน้นเรื่องการออกอาวุธเป็นชุดและความหนักเพิ่มเข้ามา ไฟต์นี้เตรียมตัวมานานถึง 3 เดือนครับ มั่นใจเต็มร้อยทั้งในเรื่องของการฟิตซ้อมและการดูแลตัวเอง เชื่อมั่นว่าจะเอาชนะดีเบลล่าได้แน่นอน และถ้ามีโอกาสผมจะพร้อมปิดเกมเร็วทันที สุดท้ายนะครับพี่เอยังย้ำชัดว่าการกลับไปนั่งแท่นแชมป์โลก ONE ถือเป็นความฝันสูงสุดของตัวเองในบั้นปลายอาชีพเลยครับ โดยพร้อมจะแสดงฝีมือแบบสุดความสามารถเพื่อไปให้ถึงเป้าหมายที่วางเอาไว้ให้ได้ พี่เอบอกว่าถ้าผมเอาชนะดิเบลล่าได้สำเร็จนะครับ เป้าหมายต่อไปก็คือการไปชิงแชมป์โลกตัวจริงกับทางพระจันทร์ฉาย เพื่อรวบเข็มขัดมาครองให้ได้ครับ การกลับไปเป็นแชมป์โลกถือว่าเป็นเกียรติประวัติครั้งยิ่งใหญ่ในการชกมวยของผม และเป็นการพิสูจน์ให้ทุกคนเห็นว่าถึงผมจะอายุเยอะแล้ว แต่ยังสามารถประสบความสำเร็จในระดับสูงได้อยู่นะครับ นี่ก็คือบทสัมภาษณ์ของทางตะวันฉายแล้วก็พี่เอ สามเอ นะครับ ซึ่งจะมีคิวในการชกกับญี่ปุ่นที่ญี่ปุ่นในวันอาทิตย์นี้ครับ ก็เป็นกำลังใจให้กับทั้งคู่ด้วยนะครับ ให้คว้าชัยชนะมาได้ ย้ำอีกทีนะครับว่าตะวันฉายบอกว่าไฟต์นี้แพ้ไม่ได้ ส่วนพี่เอก็บอกว่าเป้าหมายของเขาในช่วงบั้นปลายอาชีพคือการกลับไปเป็นแชมป์โลกได้อีกครั้งครับ นี่ก็คือทั้งหมดของคลิปนี้นะครับ เป็นไงบ้างทุกคนเชียร์ใครในศึก ONE 172 ไม่ใช่เฉพาะคู่นี้คู่อื่นอะอย่างโอ้คู่ซุปเปอร์เล็กกับนาบิลนี่เสียงแตกเลยครับ หลายคน 10 คนเนี่ยมองไม่เหมือนกัน ขณะที่รถถังเจอกับทางทาเครุก็มีอะไรให้พูดถึงเยอะพอสมควรเดี๋ยวคลิปหน้า ผมจะมาเล่าให้เพื่อนๆได้ฟังกันอีกรอบนึง โอเค ในคลิปนี้เข้ามาแล้วก็รบกวนกดไลค์และกด Subscribe ขอบคุณทุกการติดตามครับ ดูจบแล้วก็อย่างที่บอกไปกดไลค์แล้วก็กด Subscribe ให้กันอีกรอบด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้กันด้วย โอเค คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน ผม Hossalonso ไปแล้วนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ